สวัสดี ตอนสายๆครับทุกๆคน วันนี้ก็ มีออกมาส่งแม่บ้านครับพาแม่บ้านมา ทำบัตร ทำบัตรต่อวีซ่านะเป็นแม่บ้านพม่า ก็ มีงานหลากหลายครับผมไม่ได้ขับให้เจ้านายคนเดียว ก็มีขับให้กับ คนทั้งบ้านแม่บ้านด้วยอะไรด้วยก็แล้วแต่ตามที่เจ้านายจะสั่ง ก็ อย่าไป อะไรมากมายเพื่อนๆก็ ทำงานตามที่เจ้านายสั่งนะแล้วแต่ว่าเจ้านาย จะใช้เราไปไหนไปทำอะไร ก็หลักๆก็จะเป็นงานนี่แหละครับเกี่ยวกับการขับรถนี่แหละครับ ก็อยากจะ มาพูด ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่มา ร่วม แสดงความคิดเห็นแล้วก็มา กดไลค์ <laughs> กดถูกใจ แล้วก็มาพูดคุยทักทายกันจากคลิปที่ได้ทำลงไปเมื่อวันก่อน ก็ ขอให้ทุกคน มีความสุข กับ อาชีพที่เราทำแล้วกันนะครับ ก็บางเรื่องที่ผมพูดออกไปครับก็ขออภัยถ้าอาจจะพูด พูดได้ไม่ ไม่ตรงประเด็นหรือไม่อะไรเท่าไหร่นะเพราะว่า พูดออกมาจากปากแต่ความรู้สึกก็ออกมาจากใจ ก็บางทีเวลาที่พูดไปก็พูดสดนะครับไม่ได้ ไม่ได้เขียนสคริปต์ขึ้นมานะ นึกอยากจะพูดอะไรก็พูด <laughs> บางทีขับรถขับรถไปก็ นึกๆอะไรบางทีก็พูดขึ้นมาเนี่ยครับลอยๆขึ้นมา แต่ก็เอามาจากประสบการณ์จริงๆที่ผ่านมาแหละครับก็ไม่ได้อุปโลกขึ้นมา ก็ อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามากดติดตามในช่อง YouTube ของผมติดเที่ยว ก็ ตอนนี้มียอดผู้ติดตาม ยี่สิบ คนแล้วครับผม <laughs> ขอบคุณนะครับเพื่อนที่เข้ามากดติดตามถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เยอะมากมายเท่าไหร่ แต่ก็ดีใจครับที่ ได้ทำคลิปให้มีประโยชน์ต่อ น้องๆพี่ๆเพื่อนๆที่กำลังมองหางานขับรถผู้บริหารอยู่ บางคลิปก็อาจจะไม่ค่อยมีสาระมีอะไรเท่าไหร่เนาะ ก็ พูดประสบการณ์อะไรไปบางคลิปก็อาจจะเพื่อความบันเทิง ก็อะไรที่มันมีประโยชน์ก็เอาไปใช้ครับอันไหนที่ไม่มีประโยชน์ก็ ถือว่าปล่อยผ่านมันไป ก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งครับผม ก็ให้มีความสุขทุกๆคนนะครับผม ส่วนใครที่ยังไม่ได้งานก็ขอให้ได้งานไวๆแล้วก็อาจจะมาเพิ่มเติมให้นิดหน่อยครับสำหรับใครที่ทำงานขับรถผู้บริหารอยู่อะไรครับ แล้วเราเจองานประเภทที่ว่ามัน มันไม่ได้เกี่ยวกับงานขับรถผู้บริหารมากครับ อย่างพวก อานอกเหนือครับทำงานตามที่เจ้านายสั่งอะไรเงี้ยครับ คือผมก็เข้าใจแหละครับว่าทุกคนก็อาจจะมี แนวทางของแต่ละคนหรืออาจจะมี คืออาจจะไม่เหมือนกันเนาะบางคนก็อาจจะจำใจอยู่อะไรเงี้ย แต่ว่าถ้า ก็คิดว่านะครับว่าถ้าทุกคนน่ะอายุยังไม่เยอะอายุยังน้อยอยู่ครับ ถ้าเรา โดนเอาเปรียบมากเกินไป หรือว่าโดนบีบบังคับมากเกินไปครับ เราก็ถอยออกมาแล้วเริ่มใหม่ดีกว่า ผมว่าบางทีการยอมถอยออกมาแล้วเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ครับ อาจจะดีกว่าที่เราจะต้องอาฝืนทนอยู่ แล้วก็ไม่ได้ คืออะไรครับไม่มีประโยชน์ต่อตัวเรา แล้วก็ไม่มี มีอยู่ด้วยความกดดันเสียสุขภาพจิตนะครับ ก็เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ดีกว่า ยังไงก็ ไม่มีอะไรครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน สู้ๆต่อไปครับ ก็ อ่ะถึง ไม่ได้ทำในสิ่งที่เรารักนะ ก็จงรักในสิ่งที่เราทำก็โอเคครับ สวัสดีครับผม